สวัสดี Socialcam ค่ะสำหรับวันหยุดสงกรานต์นะคะ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแต่ว่าเมื่อเช้า
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อไม่ยังไม่ไปโอเค
เต้ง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  เห็นซองนี้วางอยู่บนโต๊ะ
ค่ะ
นะคะ
เออว่างๆก็มาหาผมอ่ะ
ดูสิ จากมาดามตัวกลมค่ะ
นี่โดนแดดโดนไฟจะเงา
แกะออกมาแกะออกมาเจออะไร
สว่าง เงามากเลยอ่ะ
พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่สองนะคะของ พี่หมอ กับพี่หญิงแย้นะคะ คุณหมอนพรัตน์กับพี่แย้เนาะสวยสั่งได้ซึ่งก็โปรโมทไปแล้วในงานหนังสือนะคะ งานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมา ซึ่งใครไปซื้อไม่ทันก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปแล้วนะจ๊ะเล่มนี้เลยสวยสั่งได้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องความงามและอยากทำศัลยกรรมหรือว่าชอบเรื่องสวยๆงามๆนะ ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลย ซึ่งพี่หมอก็พูดไว้ได้ดีมากนะคะ ถึงการ มีแบบว่าการทำศัลยกรรม เออ เขาเรียกอะไรล่ะ แต่ดู สารบัญสัตว์นี่นะคะ เห็นไหม นี่ก็จะมีรูปสวยๆของพี่หมอกับ พี่หญิงแย้นะคะ ค่ะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ซึ่ง ใครซื้อหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนทำบุญนะ เพราะว่า เขาหักค่าใช้จ่ายไป เอ้ย ไม่หักค่าใช้จ่าย ใช่ มิวก็พูดผิด พูดถูก ตื่นเต้น พี่ พี่กวางนะคะ ต้องขอบคุณพี่กวางมาก พี่หญิงเมยส่งมาให้มิวนะคะ น่ารักที่สุดจุ๊บๆ ค่ะ ก็ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปหาซื้อกันได้ เดี๋ยวไว้มิวอ่านจบก่อนนะ ขออ่านจบก่อนแล้วก็จะมาบอกว่ามีอะไรบ้างยังไงอะไรยังไงนะ ซึ่งตอนนี้ยังอ่าน อ่านไม่ อ่านไม่จบเลยนะคะ เพิ่ง อ่านได้แค่บทแรกๆเอง แล้วก็ดีใจกรี๊ดมาก กับเช้าวันนี้นะคะ โอเคแล้วยังไงก็ขอฝากไว้สำหรับคลิปนี้ สวยสั่งได้นะจ๊ะ ไปแล้ว ไปทานข้าวก่อน ขอบคุณพี่กวางอีกรอบนะคะ ขอบคุณพี่หญิงแย้แล้วก็พี่หมอด้วยนะจ๊ะที่ ลงยันมาให้หมวยเล็กอย่างดี แสงนี่ ลงยันมาด้วย โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย